ค่าเลี้ยงดูของน้องปีใหม่ค่ะ จากก่อนหน้านี้เป็นข่าวที่ถูกพูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ กรณีที่สาวแอฟทักษอรนักแสดงสาวชื่อดังออกมาเปิดเผยว่าได้จดทะเบียนหย่ากับอดีตสามีอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาสาวแอฟเธอก็ได้เปิดใจว่าลูกสาวของเธอนั้นเริ่มมีพัฒนาการที่ดี ชอบเล่นดนตรีเหมือนคุณพ่อ เล่นกีตาร์ได้แถมยังเล่นเปียโนได้อีก ล่าสุดนี้ยังชอบเต้นบัลเล่ต์จนแอฟต้องพาไปซื้อชุดให้อีกด้วย เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจมากๆ ตั้งแต่แยกออกมาอยู่ที่กรุงเทพแอฟเองก็ดูแลและเลี้ยงดูปีใหม่คนเดียวมาตลอดหลังตัดขาดกับสงกรานต์แอฟเผยว่าก็มีตกลงหลายเรื่องในทุกเรื่องคือไม่เกี่ยวกับเราสองคนนะ จะเกี่ยวกับปีใหม่เท่านั้นเป็นค่าเลี้ยงดูในต่อเดือน แต่ไม่ได้บอกจำนวนที่ชัดเจน และเป็นเรื่องของการศึกษา ซึ่งบอกได้เลยว่า เป็นสิ่งที่สงกรานต์รับผิดชอบดีมากโดยตลอดไม่เคยขาดตกบกพร่อง ส่วนตัวแอฟเองก็โฟกัสแค่ในเรื่องปีใหม่เท่านั้นล่ะค่ะ ซึ่งสำหรับการศึกษาของน้องปีใหม่นั้นต้องบอกเลยนะคะว่า โรงเรียนที่คุณแม่แอฟให้น้องปีใหม่เรียนไม่ธรรมดาเช่นกัน ในงานนี้คุณแม่แอฟทักษอรได้ตัดสินใจให้น้องปีใหม่เข้าเรียนระดับชั้นอนุบาล ที่โรงเรียนทอศรีค่าเล่าเรียนก็ประมาณ 120,000 บาทต่อปี นับเป็นอีกคนที่ค่าใช้จ่ายไม่ใช่เล่นๆเลยล่ะค่ะ แต่จัดว่าเหมาะสมกับน้องปีใหม่มากๆล่ะค่ะ เพราะโรงเรียนนี้เขาขึ้นชื่อในเรื่องของวิชาการ มารยาทและหลักการสอนแบบวิถีพุทธนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำเอาโดนจับตามองอีกครั้งค่ะ เมื่อคุณปู่ไพวงศ์คุณพ่อของสงกรานต์โพสต์ตอบโต้นักเลงที่พาดพิงถึงบุตรชายว่าไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูน้องปีใหม่ โดยเมื่อนักข่าวเจอสาวแอฟทักษอรก็เลยสอบถามเรื่องนี้ ทางด้านของแอฟก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นเกี่ยวกับกองทัพสื่อ ซึ่งเธอก็ตอบสั้นๆเพียงแค่ว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็นในส่วนที่เป็นรายละเอียดของผู้ใหญ่ แต่ยืนยันว่าที่ผ่านมาหนุ่มสงกรานต์ส่งเสียเลี้ยงดูบุตรสาวเป็นอย่างดีมาตลอด ไม่ได้เป็นไปตามที่มีกระแสข่าวออกมาค่ะ โดยสาวแอฟบอกว่าเรื่องนี้แอฟขออนุญาตไม่ตอบแทนท่านนะคะ คือถ้าเกิดคุณปู่ออกมาพูดอะไรก็เป็นความคิดเห็นของท่าน แอฟไม่รู้จะแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ยังไง เพราะข่าวที่ออกมาตัวแอฟเองก็ไม่ได้ทราบเลย ส่วนความสัมพันธ์ของน้องปีใหม่กับครอบครัวสงกรานต์ก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ เราทราบไหมเรื่องที่คุณปู่บอกว่าเราเนี่ยมีกองทุนให้น้องปีใหม่ก็ไม่สามารถตอบได้จริง ๆ ค่ะ เพราะว่าตรงนี้คือไม่ทราบเลย เอาเป็นว่าในส่วนของที่ท่านให้สัมภาษณ์แอฟก็คงเคารพในส่วนนั้น ไม่สามารถคอมเมนต์หรือออกความเห็นใดๆได้ คิดว่าไม่เหมาะสมค่ะ ทุกวันนี้ความสัมพันธ์ของคุณสงกรานต์กับน้องก็ยังคงเหมือนเดิม การเลี้ยงดูก็ยังคงเหมือนเดิม เราไม่ได้ขัดแย้งกัน แต่ทุกวันนี้ไม่ได้คุยกันนะคะ หมายถึงว่าไม่มีโอกาสได้เจอกัน หน้าที่ดูแลน้องเป็นของเราทั้งหมดเลยหรือเปล่า แอฟดูแลค่ะ ค่าใช้จ่ายต่างๆ คุณสงกรานต์ก็ยังคงช่วยแน่นอนเหมือนเดิม เขายังคงทำหน้าที่คุณพ่อได้อย่างดีมากๆ ค่าใช้จ่ายของน้องเนี่ยเพิ่มขึ้นไหม เป็นธรรมดาค่ะ คงไม่ใช่แค่ของปีใหม่คนเดียวหรอก เพราะเด็กทุกคนน่ะ พอโตขึ้นก็เป็นเรื่องปกตินั่นเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องยืนยันแล้วแหละค่ะว่า ทางด้านของคุณพ่อสงกรานต์เองก็คงดูแลลูกสาวเป็นอย่างดีค่ะ